ตัวเล็กเยอะมากเลยค่ะตัวเล็กแบบนี้ค่ะสองข้อพันก็ตัวจ้ะ
นี่ครับรถไฟนะครับ อยู่ที่ลพบุรีครับตรงนี้ก็ปรางค์สามยอดนะครับ แล้วก็ตรงนู้นมาลัยลาม่านะครับก็ ตอนนี้กลายเป็นเมืองลิงแล้วครับตรงนั้น ตรงนี้เป็นดินแดนลิงนะครับ นี่ก็เป็น ศาลพระกาฬนะครับนะฮะ นี่ครับ ก็รอถ่ายรถไฟหน่อยครับ ผ่าน นี่ครับเป็นบรรยากาศสีสัน น่าจะเป็นขบวนนู้นนะครับที่กำลังจอดเทียบอยู่ที่สถานีลพบุรีครับ นะครับออกมาแล้วครับติดไฟออกมาแล้ว นะครับเนี่ยกำลังออกมาจากสถานีลพบุรีครับ รถกรุงเทพบ้านตาคลีครับ